สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PooPae Channel นะคะ ที่ช่อง YouTube และสวัสดีทุกคนนะคะ ที่หน้าเพจโค้ชปูเป้เสกเงินด้วยความสุขและความสนุกบนโลกออนไลน์กันค่ะ วันนี้โค้ชมาแบ่งปันจากคำสอนของครูสิตาค่ะ จากคนที่ติดลบสิบล้าน และเงินติดตัวเพียงแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ ลุกขึ้นมารวยมารอดและแบ่งปันนะคะ ความรู้ดีๆ ผ่านคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันและนะคะ โปรแกรมนี้ที่โค้ชมาแบ่งปันให้กับทุกคนเป็นเลเวลใหม่นะคะ กับ ยี่สิบเอ็ด วันนี้อนุญาตให้ตัวคุณรวยซะนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เปิดใจเรียนรู้คลิปฟรีเพื่อพลิกชีวิตของคุณค่ะ ไม่ได้เสียเงินเลยสักบาท ลงทุนแค่การเปลี่ยนแปลงตัวเรานะคะ กับ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ค่ะ อนุญาตให้ตัวคุณรวยซะ Day นี้ Day ที่สิบแล้วค่ะ หัวข้อวันนี้คือการศรัทธาในสิ่งที่เราทำด้วยหัวใจผลลัพธ์จะมาไวอย่างแน่นอนนะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะลงมือทำงานทำอะไรนะ ในสิ่งที่คุณลงมือทำอยู่นั้น ลองใช้หัวใจในการทำดูค่ะ โค้ชเป็นคนหนึ่งค่ะที่เมื่อก่อนเราไปทำงานเรารู้สึกเหนื่อยมาก เราไม่รู้ค่ะว่าเราต้องใช้ใจในการทำงาน เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้กลับคืนมานะคะ และวันนี้ค่ะเราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราใช้หัวใจในการทำค่ะ มันจะไม่เหนื่อย มันจะรู้สึกสนุก มันจะรู้สึกว่าเรารู้สึกอยากลุกขึ้นมาทำ รู้สึกแฮปปี้นะคะ นั่นคือการใช้หัวใจทำค่ะ มันจะรู้สึกตื่นเต้น มันจะรู้สึกอยากลุกขึ้นมาทำในทุกๆวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเหนื่อยนะ มันเหมือนเป็นการที่เรา ลุกขึ้นขึ้นมาทำด้วยหน้าที่ด้วยความจำใจที่เราจะต้องไปทำนะ วันนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนลองใช้หัวใจทำในสิ่งที่คุณทำดู ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้รัก ลองทำมันไปเรื่อยๆค่ะ ลองบอกรักเขาไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกรักเขาไปเองนะคะ วันนี้โค้ชก็ รู้สึกรักในสิ่งที่เราทำมาก ตอนนี้ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ เราก็เริ่มใช้หัวใจค่ะ เรียนรู้ที่จะรักเขาค่ะ ว่า เขาช่วยทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นแบบไหน อะไรยังไงผลลัพธ์มันเกิดขึ้นง่ายเกิดขึ้นไปอย่างไรนะคะ โดยการที่ใช้หัวใจในการเรียนรู้ค่ะ ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธาแล้วมันมีมากมาย มีเพียงพอสำหรับเราทุกคนความมั่งคั่งความร่ำรวยหรอ คุณก็สามารถที่จะเป็นและมีมันได้ เกิดจากความศรัทธาค่ะ ศรัทธาในตัวเรา ศรัทธาในทุกสรรพสิ่งรอบข้าง ศรัทธาในทุกสิ่งที่เขาเข้ามาสนับสนุนเราค่ะ โลกใบนี้มั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ อากาศไม่เคยหมดไปจากโลกใบนี้ เราทุกคนก็ยังสูดดมใช้อากาศร่วมกันนะ อยู่ในทุกๆวัน น้ำเราก็กินทุกวันค่ะ ก็ยังไม่หมดไปจากโลกใบนี้นะ สายลมแสงแดดเขายังสาดส่องและสนับสนุนเราไม่เคยหมดไปจากโลกใบนี้เลยทุกอย่างมีมากพอเพียงพอสำหรับเราทุกคนแค่วันนี้เราเปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะ และดึงดูดความมั่งคั่งความร่ำรวยมาผ่านหัวใจของเราใช้ใจในการลงมือทำลองเรียนรู้และฝึกฝนและพัฒนาลองทำดูนะคะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการเรียนคลิปฟรีนี่แหละค่ะและเอาไปลงมือทำจนได้รับแต่สิ่งที่ดีมากมาย วันนี้คุณก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ลองทำดูนะคะ ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่โค้ชพูดจงพิสูจน์ด้วยการลองทำดูค่ะ